बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย แอลเกิล
ยี่สิบนาฬิกากับอีกสามสิบสามนาทีครับเรามีเวลาอยู่ด้วยกันอีกสักประมาณยี่สิบนาทีถึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับรายการคนเปิดกรรมนะครับรายการของเราย้ำกันอีกครั้งเรื่องราวของก่อออกอากาศสดวันนี้แต่วันนี้เป็นวันพระก็เลยคุยเรื่องเปิดกรรมไม่ได้ชื่อรายการเปิดกรรมแต่วันนี้เปิดไม่ได้
ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถามเรื่องธรรมะวันนี้แหมถึงลูกถึงคนจริงๆวันนี้ได้ได้เยอะเลยนะฮะ
ครับ
มรรคมีองค์แปดบุญกิริยาสิบนะครับสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับผมโอ้ได้ความรู้เอ่อช่วงนี้นะครับเฉลยเชื่อโบราณบานบุรี
ครับ
อาจารย์เคยสะเดาะเคราะห์ไหมเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อน
เอ้าทุกคนต้องเคยอยู่แล้ว ปกติธรรมชาติมาก
ใช่ไหม สะเดาะยังไงอ่ะ
อุ้ยเยอะแยะไปนอนในโรงซื้อโรง
เหรอ
ไปไหว้ไปคุมบางสกุลเป็นเอาผ้าขาวมาคลุมให้พระสวดอะไรเงี้ยโอ้ยเยอะแยะ มนุษย์ที่เป็นชาวพุทธรับรองได้เลย ไม่มีคนไหนไม่เคยสะเดาะเคราะห์ต้องมีทุกคน แต่ช่วงอายุเท่าไหนทำกี่อย่างทำบ่อยมากนะแค่ไหน แค่นั้นเองนี่คือความจริง
ใครอยากรู้ช่วงเวลานั้นสมควรที่จะสะเดาะเคราะห์เมื่อไหร่นี่ต้องหาอาจารย์หม่อมเลยนะครับเนี่ยอาจารย์สะเดาะเคราะห์ผมละสองร้อยไหม
ได้ อันนี้ไม่ได้สะเดาะเคราะห์เขาเรียกว่าสร้างทานบารมี
นี่ เรียกตั้งทานบารมี
ได้ มากกว่าสองร้อยก็ได้
สาธุนี่ เล่นนะครับ ทางสามแพร่ง ทางผีผ่านจริงหรือไม่ถามอาจารย์ก่อน
ทางสามแพร่งท่านก็คงได้ยินนะเอาเป็นว่าถ้าถามอาจารย์นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใด
ครับ
และไม่ใช่เป็นความคิดที่จะต้องถูกเสมอไป
ครับผม
อาจารย์หม่อมตอบว่าในความคิดของอาจารย์หม่อมทางสามแพร่งเป็นทางที่รวมจิตวิญญาณหรือผีผ่าน ใช่หรือไม่อาจารย์หม่อม โดยส่วนตัวของอาจารย์จะตอบว่าใช่
โอ้โห อะไรเป็นสิ่งบ่งบอกว่าไอ้ตรงนั้นใช่อาจารย์คิดว่าใช่
ก็คือเส้นทางไงที่เขาสร้างมาเป็นถนนหรือทางเดินและบรรจบลงไปเป็นเป็นทางสามแพร่ง
อือฮึ
หรือบรรจบมารวมกัน
อือฮึ
อาจารย์บอกว่ายังไง ธรรมชาติคืออะไร
ธรรมะ
ธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติบ่งบอกทุกอย่างไหม
ใช่
แม้กระทั่งมด หมา เมื่อมันเดินกันเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีทางลาดยางมันก็เดินสเปซสปาเหมือนเดินในป่า
อือฮึ
แต่ถ้าหากมันมีรอยเท้าหรือว่า ทางที่เขาถมหรือถมแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แม้ทั้งสัตว์มันยังเดินตรงนั้นเลย เดินไปตามทางนั้นเลย
ตามรอยกัน
ไปตามทางที่เขาสร้างแล้ว
อืม
แล้วมนุษย์เนี่ยมันมีทางสามแพร่งนั้นทางนั้นมันต้องเป็นรูปทางแล้วเช่นเป็นดินเรียบ ได้เป็นต้นไม้เป็นทางรถขับรถวิ่งคนเดินถนนแล้วมาเชื่อมกันเรียกว่าทางสามแพร่ง
อืม
นึกภาพเอาความเป็นธรรมชาติสิ
อืม
สัตว์วิญญาณมนุษย์ยังต้องเดินมาเจอกันตรงนั้นเลย
แล้วมันจะส่งผลอะไรกับบริเวณนั้น
เอาก็ที่บอกว่าทางนั้นมันเป็นทางอะไรเออแม้ทั้งคนผ่านผีก็ผ่านก็เป็นจุดรวมไง
ผีผ่าน อืม
เข้าใจอย่าง นี่แหละคือธรรมชาติในในในสิ่งที่อาจารย์อธิบายในความเห็นส่วนตัว
อืม แล้วทำไมเขาชอบไปสะเดาะเคราะห์ลงทางสามแพร่งอะ
เอาก็บอกแล้วไง
ผีมันชุมนุมใช่ไหม
คุณขับรถไปอ่ะ
เออ
คุณจะขับรถออกนอกถนนไหม
ไม่ออกอ่ะ
ชัดไหม
ผีก็อยู่ตามทางนั่นแหละ
ชัดเจนไหมครับ
อยู่ตรงสามแยก
ถูกต้องไหม
อืม
คุณก็กลับไปถึงจนซอยตันน่ะ
อืม
ทางนี้ไหนกูก็ไปถึงตามนั้นถ้ากูจะไปเส้นนั้นถ้ากูจะไปเส้นนั้นบ้านนี้ตำบลนี้ ถูกต้องไหม
อืม
นี่ไงธรรมชาติมากเลย
เอออาจารย์พูดถึงเรื่องทางสามแพร่งเรื่องทางผีผ่าน อาจารย์จริงไหมที่เขาบอกว่า แบบอยากเห็นผีก้มลอดอย่างเงี้ย จริงป่ะ
ไม่จริงเสมอไป
ฮะ
ไม่จริงเสมอไป
เหรอ
ทำไมบางคนเห็นบางคนไม่เห็นล่ะ นี่ไงคือคำตอบ
เออ
เออบางคนก็เห็นอ่ะเออ
ทำยังไงให้เห็นผี
ไม่มีทาง นอกจากท่านจะมีญาณสมาบัติถึงขั้นขั้นจิตที่มันเป็นคลื่นแสงคลื่นเสียงที่ไปสัมผัสกับ พลังงานที่ไม่มีรูปกาย นั่นคือการปฏิบัติแต่ถ้าเกิดปกติไม่มีทางที่จะเห็น สองท่านต้องมีกรรมกับผีตนนั้น สามท่านต้องมีบุญเก่าเพราะฉะนั้นคำถามว่าทำไงเห็นผีเนี่ย วิธีการทำเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจงและไม่สามารถทำได้ทุกคนมันขึ้นอยู่องค์ประกอบตามที่อาจารย์บอกตามหลักข้อข้อนี้ ละเอียดไหมชัดเจนไหม
คำถามต่อไปเลยนะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในการปฏิบัติธรรมไอ้ตัวดวงจิตเนี่ย ตัวดวงจิตที่แยกออกจากกายไปแล้วเนี่ยกายเนื้อนะ ทำไมบางบางดวงจิตเนี่ยมันแปลสภาพเป็นรูปเดิมที่เป็น ที่ที่เป็นสังขารเดิม ถ้าเป็นตายโหงทำไมผี บางศพมันถึง มีเละเละเฟะเฟะทำไมผีบางศพมันดูดีมากเหลือเกิน
เอา ไอ้ที่ดูดีเพราะว่าหนึ่งเขามีกำลังบุญ
อืม
ที่ได้จากการส่งบุญจากญาติโยมสองเขามีกำลังบุญของเขาเองก่อนตาย
อืม ไม่ใช่สังขารปรุงแต่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่การจิตสุดท้ายแล้วไปมองเห็นตัวเองแล้วสภาพนั้นมัน
อันนั้นเป็นอีกข้อหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งไม่ได้ปฏิเสธ
อืม
การยึดติด แต่เป็นแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป
มันมีแม่ดวงจิตที่มันออกจากกายไปแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามัน คือผมก็ไม่เคยตายอ่ะนะ มันอะไรอาวรณ์ในสังขาร
โอ้โหมันทุกคนแหละ
ร่างนั้น เหรอ
จะมีมากหรือน้อยมีกันทุกคน
อาจารย์มีวิธีสอนไหมว่าเฮ้ยอย่าไปยึดติดนะคุณตายก็ตายไป
ก็การปฏิบัติไง แยกจิตแยกกายให้รู้ตั้งแต่ตอนที่เรามีสังขารว่ามันไม่ใช่ของเรา พอตายไปจิตมันถูกปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย พอตายไปมันก็จะไม่ยึดแล้ว
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไอ้สภาวะวินาทีที่ดวงจิตกำลังจะแยกออกจากกายนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับกับกับดวงจิตและกายกายนั้นคือคนก่อนตายอ่ะมันจะเป็นยังไง
มันก็มีหลายประเภทไง
ไม่มันปวดไหมอ่ะเอาป่วยตายธรรมดา
ถ้าเป็นสังขารเป็นยังไงมันก็ท่านเหมือนกับท่านนึกถึงว่าตัวท่านเหมือนลอยอยู่ในอากาศไหม
อืม
นั่นแหละครับ
วื
ใช่ครับ
บวืบอย่างนั้น
เหมือนเหมือนลอยลอยอยู่ในอากาศใช่ครับ
แล้วมันจะรู้ไหมว่าตัวเองตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย
บางคนรู้บางคนไม่รู้
กูตายแล้วอะไรเงี้ย
บางคนรู้บางคนไม่รู้ บางคนรู้บางคนไม่รู้
ที่ไม่รู้เพราะ
ที่ไม่รู้เพราะมีกรรมเยอะ การยึดติดเยอะความเป็นห่วงเยอะในหัวสมอง
แล้วที่รู้ว่าตัวเองตายเพราะ
เพราะว่ามีการมีบุญเยอะ มีบุญพอมีสติพอ แม้ทั้งตายก็รู้ตัวเองว่ากูตายแล้ว
อาจารย์สอนวันนี้เลยเผื่อพรุ่งนี้จะมีใครตายดูทีวีเราเสร็จ บอกสอนทำอย่างไรให้ไม่รู้สึกว่าอาวรณ์ในร่าง
ก็บอกแล้วไง อาจารย์บอกว่าดูกระจกทุกวันดิแล้วถามดิว่าใช่ของเราเปล่า
ยิ้มก็
เคยสอนไปหมดแล้วพวกเนี้ย สอนไปเยอะแล้ว
อืม
สอนในรายการก็หลายรอบก็บอกว่าดูในกระจกไง
อืม
ก็ถามดูว่าถามดิของกูหรือเปล่าตัวกูเปล่า ตัวกูผมวะใช่ผมวะ
อืม
ก็จับเลยก็ถามเลยถามมาทุกวันน่ะ เดี๋ยวมันจะรู้เองว่าไม่ใช่ของกูไม่ตัวกู
เหมือนคำพูดหลวงพ่อพุทธทาสเลยนะตัวกูไม่ใช่กู มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ อาจารย์กำลังจะบอกว่าอย่าไปยึดติดกับสังขาร
นี่คือวิธีวิธีไม่ให้ยึดติด
นั่นคือมรณานุสติไหม
มันก็เป็นหนึ่งในในในการพิจารณาในสังขารก็เรียกมรณานุสติหรือความตาย
อืม เดี๋ยวนะมรณานุสติกับกับพิจารณาอสุภะมันตัวเดียวกันหรือเปล่า
คนละตัวมรณาคือความตายมรณาแปลว่าอะไร
อ่า ตาย
คือความตายอสุภะคือซาก
ใช่แล้ว ทราบ
ที่ เน่าเปื่อย
อืม
คนละตัวกันคนละกองกัน ชัดเจนไหม
นั่นหมายความว่า <coughs> ถ้าในการปฏิบัติธรรมพิจารณาอสุภะคือพิจารณาซากศพ
ถูกต้อง
เห็นสวยๆ
ถูกต้อง
มองเป็นโครงกระดูกมีตับไตไส้พุงน้ำเหลืองเลือด
ถูกต้อง ก็เรียกอสุภกรรมฐาน
อืม แต่ถ้าเกิด
มรณานุสติก็คือหายใจเข้าออกคือระลึกถึงความตาย ว่าทุกคนต้องตายตัวกูก็ต้องตาย
อืม
ความตายคือการสิ้นลม
อืม
ความตายคือการที่ไม่มีอะไรแล้วรูปร่าง
อืม
นั่นก็เรียกมรณานุสติ
อืม นะครับเป็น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 หลักของในทางพุทธศาสนามันไม่ใช่เรื่องไม่เป็นมงคลแต่มันเป็นเรื่องที่เป็นมงคล
เขาเขียนไว้ในพระไตรปิฎกอยู่แล้วมันชัดเจนเป็นกองเลยว่ามรณานุสติอย่างเงี้ย
ใช่ การพิจารณาความตาย
เอออสุภกรรมฐานเออให้นึกถึงความตายเป็นที่ตั้งแต่ไม่ใช่ว่าคิดถึงความตายทุกวันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่
ตื่นมาวันนี้ตาย อืม อืม
เพื่อสติมันคลองรู้ในปัจจุบันว่า เฮ้ยมนุษย์ทุกคนต้องตายพอมารู้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันจะเหลือการกระทำที่เป็นอะไรเป็นประโยชน์ที่ดีต่อตัวเองไม่ทำความชั่วไม่ทำอะไรให้มันน้อยลงลดละเลิกในสิ่งกิเลสไง
อืม อืม
นี่คือกุศโลบายหรือการที่มันเกิดจิตอันเป็นกุศลจากการพิจารณามรณานุสติกรรมฐาน
อืม ดวงวิญญาณหลายหลาย พันล้านดวงวิญญาณหลังจากที่แยกออกจากกายแล้วก็เกิดเวทนาเกิดเกิดเกิดความความความยึดติดกับร่างกายเดิม
ใช่
ร้องไห้เสียใจ
แล้วแต่แต่ละคน
ไปตามแรงบุญแรงกรรม
ครับแล้วแต่จริต
บุญดีหน่อยก็ขึ้นสวรรค์
ก็แล้วแต่การกระทำของคนนั้นครับ
ร้องไห้โฮอะไรอย่างประมาณนี้นะอาจารย์นะ
มันก็แล้วแต่ไงมันแล้วแต่คนบางคนก็ไม่ร้องบางคนก็ร้องก็แล้วแต่
อื
อันนี้แล้วแต่
ม มีอย่างเดียวที่สามารถช่วยคุณผ่านพ้นไปได้ก็คือธรรมะ แล้วก็
แน่นอนอันนี้คือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
<coughs> ทำบุญ อืม
แน่นอนมากๆครับผม
อื มนะครับผมอ่ะเรามีบรรยากาศ <coughs> เรามีบรรยากาศงานบุญงานบุญ
ครับ
นะครับงานบุญวันมงคลอายุวัฒนะ
ครับ
นะครับถูกไหมผมใช้คำถูกเนาะ
ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ
วันคล้ายวันเกิดอะ
แม่ชี
ทศพรเทวพิทักษ์ธรรม
ทศพรคือครูบาอาจารย์ของอาจารย์วันที่ห้าคือวันฉัตรมงคล
โอ
นั่นแหละครับตอนนี้ก็คือตอนเช้าที่แม่ท่านได้ใส่บาตรแก่พระภิกษุสงฆ์จำนวนร้อยกว่ารูปอาจารย์ก็อยู่ข้างๆก็ยื่นยื่นตรงนั้นก็ร่วมบุญกับแม่ครับผม
้ ครับ อืม นั่นเห็นภาพอาจารย์อยู่
ครับ
นะครับนี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ
ครับที่บ้านเพชรบำเพ็ญ
ใช่ครับ
หลายๆคนได้ไปก็ได้ลงไป
คนไปเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะนะฮะ
เยอะครับ
คนไปเยอะมากนะครับงานวันเกิดแม่คือวันที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับผมก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั้งไกลทั้งไกลแหละนะครับไปร่วมกันนอกจากการใส่บาตรแล้วมีพิธีกรรมทางสงฆ์หรือว่าอะไรอีกมั้งครับ
ก็ มีทางสงฆ์ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเพราะแม่ทำเสร็จก็แม่พบปะเนี่ยฮะ
ครับผม
พบปะ ลูกศิษย์ที่มาอ่าเรียกว่าอะไรมารอรอที่จะมุทิตาจิตคือแสดงความยินดีเคารพครูบาอาจารย์
ศิษย์ ครับ
แล้วแม่ก็จะแจกแม่จะมีของแจกตลอดเป็นกระเป๋ามีพระมีอะไรเงี้ยแม่แจกแจกทุกคนเลยทุกคนเนี่ยนะ
ครับ อื ม
ที่มา
อื
ครับผม
มนะครับ
อ่า
นั่นอาจารย์หม่อม
ครับผม
เห็นเห็นเลยนะครับ
ครับ
ลูกศิษย์แม่ <laughs> แม่ตักบาตรอาจารย์หม่อมก็ยืนอยู่ข้างๆนะครับ
ครับ
นิมนต์พระเถระนะครับจากจังหวัดใกล้เคียงแหละอำเภอใกล้เคียง
อยู่แถวนั้นก็คือวัดเขาวิติสุกโตวัดหนองสลายวัดนะฮะวัดคือวัดนี่
แถวๆนั้นแหละ โอ้นิมนต์มาแล้วอ่านี่นี่หลวงพ่อดูสมเด็จนี่
อันนี้คือสมเด็จพระพุทธชินวงศ์
โอ้หลวงพ่อก็มา
นะฮะ อันนี้คือท่านได้เสด็จมานะฮะร่วมร่วมในแสดงความยินดีในในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่
อื
นะครับ
มหลวงพ่อท่านก็แข็งแรงแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะครับกรรมการมหาเถรสมาคม
ใช่ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของคุณแม่ทศพรเทวพิทักษ์ธรรม
ใช่
นะครับท่านก็มาร่วมงานนะครับวันอายุวัฒนมงคล
ครับ
นะครับกับคุณแม่ด้วยนะครับก็เห็นแล้วก็ปลื้มใจ
ครับ
นะครับเห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับหลวงพ่อสมเด็จมาด้วยตัวเองเลยนะครับ <coughs> เอ่อกิจกรรมที่บ้านเพชรบำเพ็ญระหว่างอาจารย์หม่อมกับที่นั่นก็จะเกิดขึ้นก็คือปลายเดือน
ยี่สิบเก้าสามสิบสมเด็จ
ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด
ครับผม
นะครับอาจารย์ผมถามนิดนึงอ้อเดี๋ยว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 ค่อยเข้าคำถามต่ออ่ายี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดพฤษภานะครับนะครับสามวันสองคืนผมย้ำบ่อยๆนะครับผมย้ำบ่อยๆเพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านได้ได้ไป
ครับ
ได้ไปได้ไปปฏิบัติธรรมมีค่าใช้จ่ายครับไม่ได้สูงอะไรมากมาย
ครับ
ไม่กี่วันฮะเพชรบุรีใกล้ๆนะครับไปกันนะครับนะครับไปก็อยากจะไปก็โทรไปถามก่อนนะครับว่าจะชำระจตุปัจจัยยังไง
ครับ ครับ
นะครับศูนย์ เก้า หก สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้ากับศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ ห้าได้ทั้งสองเบอร์นะครับนะครับได้ทั้งสองเบอร์ นะครับไปรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับผมอ่ะคำถามต่อไปที่ผมจะถามอาจารย์เรื่ององค์เทวฤทธิ์นาคราชถึงไหนละ
ครับ
องค์เล็กองค์เล็ก
ก็ตอนนี้เห็นคุณเหมียวแจ้งว่าทางโรงทางโรงหล่อเขากำลังทำแบบตัวอย่างให้ออกมาครับผมก็รออีกนิดนึงนะรออีกนิดนึงครับผม
ครับ อื ม นะครับเอ่อสำหรับใครที่นะครับอยากจะได้องค์เทวฤทธิ์นาคราชองค์ขนาดเล็กๆนะครับองค์ขนาดเล็กๆเดี๋ยวรอติดตามฟังข่าวนะครับเอ่ออาจารย์ครับไม่ทราบกำไรยังมีให้ทำบุญอยู่ไหม
ครับ ต้องสอบถามที่คุณเหมียวน่าจะหมดแล้ว
กับเนตรนาคราชหมดแล้ว
ครับผม
หมดแล้วจี้เจอหมดแล้ว
ครับ
โอ้โหจี้ยังมีอยู่ไหมครับพี่เหมียว ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูอีกที <coughs> นะครับเอาเป็นว่าวัตถุมงคลของอาจารย์หม่อมเนี่ยนะครับหมดไปหลายรายการแล้วนะครับแต่เสื้อเนี่ยผมยืนยันว่ามีแน่นอนเสื้อเสื้อมี
เดี๋ยวจะมีเสื้อรุ่นใหม่มา
ฮะ
สวยด้วย
เป็นเป็นเป็นคอกลมหรือคอปก
ก็เดี๋ยวรอรอดูแล้วกันมีทั้งปกทั้งกลม
เมื่อไหร่อาจารย์เมื่อไหร่อาจารย์ทำแจ็คเก็ตบ้างเนี่ย
ฮะ
เมื่อไหร่ทำแจ็คเก็ตบ้าง
ค่อยเป็นค่อยไปเป็น step
กูก็สวยนะนะครับเป็นแจ็คเก็ตอาจารย์หม่อมด้วยนะครับเสื้อที่ระลึกของอาจารย์หม่อมนะครับนะครับก็ดูสอบถามรายละเอียดได้ที่พี่เหมียวแล้วก็เดือนมิถุนาเดือนมิถุนาก็จะมีงานของที่นี่สหพัฒน์
ครับ
นะครับของสหพัฒน์
ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใกล้ๆเพราะว่ามิถุนายนเนี้ยจะมีงาน ที่
ศูนย์ประชุม
เป็นงานคล้ายวันเกิดอาจารย์ที่จะจัด
โอ
เมื่อปีที่แล้ว
้
ครับ
อืมเป็นรวมงานไหว้ครูด้วยไหม
อาอาจจะดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่รวมเพราะว่าเพราะว่าการไหว้ครูเนี่ยมันต้องมีการตั้งศาลเพียงตา
อาจจะ อืม
มันต้องมีการเกี่ยวกับพิธีกรรม
ใช่ใช่บวงสรวง
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะจัดตรงนั้นขึ้น
อืม
ในในสวนอาหารร้านอาหารมันก็ดูแปลกๆแปลกๆถูกต้องไหมครับ
ไม่เหมาะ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 อืมใช่ครับใช่ครับ
ข้อที่สอง ถ้าเราจะจัดในวันนั้นก็อาจจะต้องเป็นสองที่คือในช่วงเช้าเนี่ยจัดที่วัด
อืม อ่าฮะ
ช่วงเย็นเนี่ย เข้าที่ร้านอาหาร
ค่อยมา happy birthday กัน
หรือห้อง ประชุมใช่ถูกต้องกำลังกำลังตรงนั้น
เป่าเค้กมาถามจริง งานวันเกิดปกติเป่าเค้กไหม
คือ มันแล้วแต่รู้สึกเขาจัดหรืออะไรแต่เราเองเรา
อ๋อ อ๋อใช่ปีที่แล้วนี่รู้สึกว่าใช่ไหม
ร้านเพลิน
ใช่ไหมที่
วิภาวดีรังสิต
ที่ผมไปด้วยอ่ะอ๋อใช่ใช่ใช่ปีที่แล้วรู้สึกจะมีเค้ก
ครับที่เป็นบุฟเฟ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับไปกันหลายเป็นร้อยคนนะหลายร้อย
มีเค้กให้อาจารย์ด้วย อืม เยอะเยอะเยอะปีที่แล้วไปเยอะ
ห้องมันคือคราวนี้มันห้องมันไม่พอแล้วมันต้องขยายห้องแล้วบินนะ
เอาอิมแพกเลยไหม
เขาให้ปะล่ะเขาให้ฉันก็ทำ เขาให้ฉันก็ทำ อ่า
วันละล้าน
อ่าเขาให้ฉันก็ทำ
น่าทำกันนะครับก็ คิวปีนี้ทั้งปีของอาจารย์หม่อมเนี่ยนะครับเอาเท่าที่คุยคร่าวๆนะครับก็จะมี <coughs> คุณที่สัญจร ทัวร์เมืองนอกมีไปที่ไหน
มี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 
เมื่อไหร่อยากอะไรยังไง
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไป พม่า
เมื่อไหร่ไม่รู้
ก็ต้องถามคุณเหมียว
อีกสักสองสามเดือนอ่ะ
อินเดียปลายปี
อินเดียไปปีนะ
อ่า นะพฤศจิไงปลายปีไง
พฤศจิพฤศจิพฤศจิไปปีไปปี
แน่นอนนะมีไปพม่าแต่เดี๋ยวก็จะมีไปบาหลีบูโรพุทโธ
โอ้พุทโธพุทโธนะฮะ
ครับ
มีไปเนปาลบ้างไหม
มี
มีไปเหรอ
แต่ไม่ช่วงนี้
เหรอ ไปปลายปีแล้วแหละนะครับผมก็ติดตามนะฮะนะครับอาจารย์หม่อมก็จะมีบุญทิพย์สัญจรเนี่ยนะครับเออในเมืองไทยอ่ะมีจะมีพาไปเออมีมีมี
มี มี
มีโครงการว่าไว้ไว้ว่าที่ไหนบ้างพอมีคร่าวๆให้ให้ฟังได้ไหม
ก็ต้องถามคุณเมียว่าที่รีสอร์ทไหนปากช่อง
อ๋อปากช่องโคราช
อ่ามีปากช่อง
โอ้นะครับปากช่องโคราชนะครับก็เตรียมนะเตรียมจตุปัจจัยกันเตรียมทรัพย์เตรียมกำลังกายไว้ด้วยจัดคิวตัวเองด้วยนะครับรอบนี้นะครับในเมืองไทยก็มีไปปากช่องโคราชนะครับปากช่องโคราชเอ๊ะอาจารย์มีไปทะเลมั้งไหม
มี
ที่ไหนนะ
ฮะ
ที่ไหนจะบอกประจวบนะ
แต่เอ้าทะเลมอยู่ที่ไหนบ้างล่ะ
มีไหนที่อันดามันก็มีอ่าวไทยก็มี
อ๋อ
ไหนที่
นั่นแหละมี
มีนะเออนะครับก็อาจารย์หม่อมก็จะไปบุญบุญที่สัญจรช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ผมจำได้เลยอาจารย์พาไปสุโขทัย
ครับถูกต้องอุ้ยหลายที่
นะฮะสุโขทัยแม่กลอง
กาญจนบุร
กาญจนบุรีี
สระบุรี
สระบุรี
โคราชก็ไปมา
เอาโคราชไปหมดเหรอ
เออมีไปมาสุโขทัยมีไปไปมาแล้วมีไปมาแล้วอุ้ยไปมากี่ปีแล้วมาคือ
โคราช
ก็คิดดูว่าอาจารย์ไปมาเออจัดไม่เพิ่งจัดนะ
จัดมาหลายปีแล้ว ไปลพบุรีบ้างไหมเนี่ย เคยไปลพบุรีไหม
ครับไปไปไป
ไม่จัดไปลพบุรีบ้างไหม
ก็มีก็ไปไง
มี
ก็ต้องหาสถานที่ก่อน
ไม่เดี๋ยวไปเที่ยวบ้าน
อืม
จะจะจะชวนไปเที่ยวบ้าน ลพบุรีน่าเที่ยวลพบุรีนี่เกจิอาจารย์เยอะ
ก็ต้องหาสถานที่ก่อน
สถานปฏิบัติธรรม เยอะ
การเนี่ยมีไปหมดอะสนามกงสนามกอล์ฟทุกอย่างอะไปปฏิบัติ
มีพาไปหมดนะฮะ อืมนะครับก็ติดตามข่าวสารของอาจารย์หม่อมนะครับนะครับบุญทิพย์สัญจรที่ต่างๆการทำบุญนะครับการทำบุญเอออาจารย์เรื่องแท้งน้ำมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมจะมีถวายแท้งน้ำโครงการมีบ้างไหม
ครับ ก็รูปได้ได้ได้ลงในเฟซไปแล้ว
อ่า
ล่าสุดนะฮะ
ครับ
ก็ยังมีโครงการน้ำใสใจบุญอยู่ที่ที่จะ
อ่า
นำแท้งน้ำไป ให้กับสถานที่หรือวัดที่เขาขอมา
อืม อืม
แล้วก็มีรูปออกมาเมื่อการส่งมอบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีโครงการนี้อยู่แล้ว
อื
นะครับตอบถามได้คุณเหมียว
ม นะ
ร่วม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 ได้ได้ร่วมด้วยนะ
ร่วมบุญได้นะครับร่วมบุญได้กับพี่เหมียวนะครับนะครับก็ติดต่อคุณที่ประภาขันธมารีนะครับก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า สาม ห้า เก้า นะครับก็ได้สองเบอร์นั่นแหละฮะสองเบอร์ที่ขึ้นมานะครับผมช่องทางการสื่อสารระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ลูกหานะครับก็คือทาง Facebook
ครับ
คนเปิดกรรมนะครับนะครับพิมพ์คำว่าคนเปิดกรรมหรือ คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ด้านหน้า
ครับ
นะครับ คิว อาร์ Code ด้านหน้าก็คุณก็สามารถเขาเรียกอะไรนะคอปใช่ไหม
อืมไม่รู้อะเขาใช้ภาษาอะไรนั่นแหละ
คอปคอปเข้าไปคลิกเข้าไป อ่าแล้วก็ add เข้ามานะครับกลุ่มน้ำใสใจบุญ นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนะครับก็มีช่องทาง Instagram มีไหมฮะ Twitter Instagram
ต้องถามคุณเหมียวเลย
เอ๊ะมีอะไรนี่พี่เหมียวตลอดเลยนะ
เอ้า ว่าเราเราคืออะไรเราพวกพวกพวก
สอนอย่างเดียวปฏิบัติ
อ่าสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยไปยึดเนี่ยว่าจะอะไรคืออะไรแต่เราใช้ใช้ในเฉพาะที่จำเป็นต้องใช้ได้
เออ อืมอืม
อย่างเช่นไลน์กลุ่มเนี้ยเราให้ทำงานทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
เรื่องข่าวสารเนี่ยแต่แต่เรื่องอื่นเนี่ยสองห้อง
ตอนนี้มีกี่ห้องแล้ว สองห้องเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อื มโอ้เยอะมากอ่ะ
ครับ
เยอะมากเป็นร้อยๆนะฮะนะครับเป็นร้อยๆแต่มาตอบเป็นสิบ
ครับ
<laughs> ตอบเยอะตอบเยอะตอบเยอะแต่ก็คือแบบเขาก็นั่งอ่านนั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่นั่งอ่านนะเขานั่งอ่านเขานั่งอ่านกันเยอะนะครับผมก็ติดตามนะครับข่าวสารของอาจารย์หม่อมเนี่ยกลุ่มน้ำใสใจบุญนะครับแล้วก็ผลงานเรื่องงานเขียนปีนี้ ผลงานงานเขียนปีนี้กรรมรวมกรรม
ต้นปี ต้นปีห้าเก้า
โอ้เอาขึ้นไปปีห้าเก้าเลยเหรอ
เอ้า นี่มัน มันมันมันเมษาแล้วนะ
เมษาเองกลางปีเอง
เออปลายปีไม่เราทำต้นต้นปีงานสัปดาห์หนังสือไงช่วงมีนาคมไงอืม
อ๋อ
เออ
ครับผมนะครับก็งานเอางานปัจจุบันอาจารย์หม่อมก่อนบุญติดจรวด
อืม
นะฮะเล่มสีส้มอยู่ตรงนี้
อันนี้ปัจจุบัน
อ่านี่คืองานปัจจุบันเลยนะครับสามารถซื้ออ่านได้ที่ร้านหนังสือเซียดบุ๊กเซ็นเตอร์และก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับบุญติดจรวดโอ้ reprint นี่สองสามรอบแล้วนะ reprint สองสามรอบแล้วนะครับใครสนใจนะครับนะครับมีเขาเรียกอะไรนะ case study นะครับมีมีเคสศึกษาอยู่ในนี้
หลายเรื่องแล้ว
ง่วงเหรอฮะเห็นหาวนี่ง่วงเหรอ
อะไรฮะ
ง่วงเหรอ
มันเพลีย
มันเพลียนี่ไม่เหนื่อยใช่ไหม
คนทำงานทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
คนไม่ได้ทำงานมันก็ไม่เพลีย
คือนั่งทำรายการด้วยกันกับอาจารย์เนี่ยนะครับรู้เลยว่าอาจารย์อาจารย์ก็บอกเองว่าเหนื่อยง่วง
อ่าเป็นความจริงก็พูดตามนั้น
แล้ววันนี้ก็กินข้าวก็ไม่ได้
ฉันเหนื่อยฉันก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเออฉันไม่เหนื่อยแกก็บอกไม่เหนื่อย
อืม อืมนะครับอาจารย์เคยเป็นอาจารย์หม่อมที่ไม่ง่ายนะฮะกลับไปบ้านนี่ไปนั่งสมาธิได้ไหม
เออ นั่ง
ทั้งทั้งที่หิวเนี่ยนะ
นั่งนั่งส่วนนั่งไม่เกี่ยวกับหิวคนละเรื่องกัน
เออ ผมถามนิดนึงวันหนึ่งอาจารย์นั่งสมาธิกี่นาที
แล้วแต่ แล้วแต่มันไม่สามารถไม่สามารถถ้าเฉลี่ยแล้วต้องมีชั่วโมงหนึ่ง
เอาโดยเฉลี่ย ต่อวัน
อย่างขั้นต่ำครับ
นั่งไปเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่ง
เอ้าก็นั่งไปสิเอ้าก็ต้องนั่งดิเราอยากมีปัญญาเออเราก็ต้องนั่งสมาธิเรารู้อะไรจากสมาธิต้องเยอะแยะ
อืม อืม
ครับ
นะครับ
ได้ปัญญาต้องเยอะแยะ
อ๋อนะครับทุกวันนี้อาจารย์หม่อมก็ยังนั่งสมาธิอยู่นะครับเหลือเวลาอีกสักประมาณ ห้าหก นาทีหกนาทีนะครับอาจารย์มี อะไรที่จะฝากไว้กับลูกศิษย์ลูกหาไหมฮะ
ก็จะเตือนสติ
ขอยาวๆหน่อย
ก็จะเตือนสติ
ครับผม
ว่า กรรมลงกรรมเนี่ยมันก็ท่านก็เห็นแหละหลายๆที่อาจารย์บอกทุกสังคมนะทุกชนชั้นเนี่ย ก็จะถูกกรรมลงกรรมนะแสดงตนออกมาท่าแท้ของออกมา
อือ
หรืออาจจะฆ่าตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวที่ตัวเองไปทำไว้หรือหลงนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ภัยพิบัติต่างๆก็เหมือนกันที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกว่า อย่าชะล่าใจ ว่า ท่านจะต้อง รอดอยู่ตลอดปลอดภัย เพราะว่ามีตังค์เพราะว่ามีเงิน เพราะว่ามีที่อยู่อาศัยที่ดีกว่า เพราะว่ามีปัญญาดีกว่าคนอื่นเขา นั่นคือคำว่าอย่าชะล่าใจ ก็หมั่นทำบุญ นะสร้างทานให้กับตัวเอง แล้วหมั่นคลองสติ ในการดูในการคิดในการฟัง กับสื่อต่างๆสื่อหมายถึงอะไร วิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์รายการ นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะเตือน ไม่มีอะไรหรอกในโลกนี้ที่ที่แบบ จะทำให้ท่านเนี่ย รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีได้นอกจากบุญและกุศลและจงเชื่อเถอะว่าว่าบุญและกุศลมีจริง
ครับ
มันมันมีอยู่จริง ให้เชื่อในความดี นั่นคือสิ่งที่อยากจะจะบอกไว้นะว่าและอะไรก็ตามจะบังเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ปรืน หรืออาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเป็นข่าวข่าวอะไรก็ตามก็ขอให้ท่านมอง มองอย่าอย่าตื่นตระหนกมองแล้วรู้ว่าให้รู้ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง บุญกุศลเท่านั้นจะทำให้ท่านรอดจาก กรรมลวงกรรมในยุคนี้ได้ ครับ
ครับ
เมื่อกี้เห็นหาวอยู่เลยเนี่ย หาวเหมือนกันนะ
อ๋อคือเอาคืนใช่ไหมฮะเนี่ย
หาว
เอาคืน
หาวเต็มเต็มเลย
เอาก็ง่วง ง่วงเหมือนกัน
เออ
สามทุ่มแล้วปกติก็เตรียมอาบน้ำนอนแล้ว
เออ อาจารย์พูดไปหันไปหาวนั่นแหละ
ง่วงกันเนาะเช็ดน้ำตาก่อนแล้วกันง่วง ขับรถกลับบ้านเนี่ยอันตรายนะเราสองคนเนี่ย
ครับ
ทางด่วนโล่ง
อืม
แล้วอาจารย์นี่ขับรถได้ช้ามาก เคยโดนใบสั่งไหม
ก็ไปเรื่อยๆก็ขับไปเรื่อยๆ
ฮะ ร้อยยี่สิบ
ก็ช้าไง
ไปเรื่อยๆเลย
เอาคิดเองไงคิดเองคิดเอง
ปกติเท่าไหร่
เอาอะไรวัดอ่ะ
เฮ้ยผมดูไหมผมผมขับแปดสิบอาจารย์ไปนู่นเลย
เออ เอาไปนู่นแล้วรถฉันก็ใหม่กว่าเธอไง
เอ้ย
เอ ทำไมล่ะ
สาธุ
ปัญญาไงปัญญาเข้าใจว่าปัญญาเปล่า
วันนี้กลับช้าๆแล้วกัน
เออ
ง่วงนอน นะครับ
ครับ
อาจารย์ผมถามคำถามสุดท้ายคำถามนี้อาจจะเขย่าความรู้สึกคนนะ
อืมหน่อย
จังหวัดไหนน่ากลัวที่สุดสำหรับเรื่องแผ่นดินไหว
ถามว่าจังหวัดไหนน่ากลัวที่สุด
ระบุเลย ระบุเลย
จังหวัดไหนหนึ่งมีสองที่ ที่ที่ติดใกล้ทะเล
มันเยอะ
เอ้า
ภูเก็ตบอกกันเลยภูเก็ตพังงากระบี่
มันเยอะเหรอ มันเยอะเหรอไม่เห็นเยอะเลย
สุราษฎร์นคร
ไม่เห็นเยอะเลย ภาคใต้ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งแผงเลยเหรอ
อาจารย์พูดไปแล้วไงเธอถามไม่ใช่เหรอเธอถามว่าอะไรน่ากลัวที่สุดอาจารย์ก็บอกไปแล้วสองที่ที่ใกล้ภูเขา
ตั้งแต่ตรงไหน กรุงเทพรอดสิอย่างเงี้ย
เอ้า อาจารย์บอกไปแล้วไงที่น่ากลัวที่สุดแล้วกรุงเทพมันเป็นทะเลหรือภูเขาวะล่ะ
ไม่มี
เอาไม่มีก็รอดไงก็แค่นั้นตรงไหม ตรงไหมล่ะ
ไม่เขาหัวเราะอะไรกันเนี่ย
ปรากฏแล้วสิ่งที่อาจารย์ตอบไง ก็ตรงไหมล่ะก็แค่นั้น
เฮ้ยนี่แผ่นดินไหวนะต้องกลัวสิขำทำไมทีมงาน
เออนะถูกต้องไหม
ผมไม่เข้าใจคุณขำอะไรกัน
เออ ก็คือตอบตรงไงเออก็บอกแล้วไง อืม
ตั้งแต่ประจวบลงไปเลยใช่ไหม
ก็บอกไงภาคใต้
ทั้งภาคเลยเหรอ
ใช่ครับ
สิบหกจังหวัดเนี่ยนะ
ใช่ครับ เขาบอกให้ระวังไว้ไง
ฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทย
อ่าวไทย
อ่าวไทยเลยเหรอ โอ้โห หมดเวลายังไกลเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ถามอีกไง เดี๋ยว
ถามได้อย่าหาวนะ ห้ามหาวนะถามได้
สมุทรปราการสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครซึ่งมันเป็นภาคกลางซึ่งมันติดทะเลอยู่อ่าวไทยมีสิทธิ์หรือไม่
เออ เออ มีสิทธิ์ ผลกระทบ
มันคือ storm surge หรือสึนามิ น้ำยกตัวกับน้ำผลัก
น่าจะเป็น ทั้งสองอย่าง เป็นเป็นลูกหลานของสึนามิอาจารย์เรียกอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่สึนามิ
เราต้องเรียกว่า สึนามิ เพราะมันเป็นลูกหลานของสึนามิ
อ่ะก็ลูกหลานไง
สึนามุ
ไม่ใช่สึนามิไงก็จะใช้คำไงก็ใช้คำตรงๆไงที่เรารู้เข้าใจง่าย
สร้างความเสียหายให้กับ
มีมีมันอยู่แล้วเป็นปกติ มันธรรมชาติมาก ธรรมชาติมาก
คือที่ตั้งคำถามนี่ไม่ใช่ว่าอยากจะให้เด่นดังหรืออยากจะ เกาะกระแสสังคมหรือปลุกกระแสสังคมนะครับคือผมรู้อยู่แล้วผมผมอ้างดรสมิธมาอยู่แล้วแล้วก็อ้างข้อมูลจากอาจารย์อยู่แล้ว อยากให้ทุกคนได้ใช้สติ
อืม
ได้ใช้สตินะครับในการดำเนินชีวิตของตัวเองว่า ภัยพิบัติมันมันมันอยู่ใกล้ตัวมันอยู่ใกล้ตัวจากที่ได้ทำงานกับอาจารย์มาแล้วจากที่ได้ศึกษาข้อมูลมาจากหลายๆที่ นะครับในเชิงวิชาการจากอาจารย์ทางจุฬาด้วยแล้วก็ดรสมิธด้วยแล้วก็ เว็บต่างชาติด้วย
ครับ
ครับก็ไปในทิศทางเดียวกันว่าแถวบ้านเราน่ากลัวที่สุด
ครับ
นะครับมีสติและความดีเท่านั้น และ
แต่อาจารย์บอกแล้วไงว่าเกิดยังไงก็ตามไทยก็ยังเป็นแผ่นดินที่มีเป็นไทยต่อ มันย่อมมีการสูญเสียอยู่แล้วอาจารย์พูดตลอดถูกต้องไหมอาจารย์ไม่ได้บอกว่าส่วนหนึ่งส่วนใดจะหายไป โดยเฉพาะเรื่องบอกว่ากรุงเทพจะหายอาจารย์ไม่เคยพูดเลย แต่มีคนก็พูดกันนี่ ที่ได้ข่าวมาไม่ใช่หรอ แต่อาจารย์ไม่ได้พูด กรุงเทพจะหายต่อเมื่อถึงเวลาอันสมควรแต่ไม่ใช่เวลานี้ ยังอีกหลายเรียกว่าเกือบร้อยปี
แค่ร้อยปีนี่ โอเคนะครับวันนี้
แต่ถ้าหากภายในระยะร้อยปีมีพลังอานิสงส์ของคนเจริญภาวนาและศรัทธาในพุทธศาสนา ปาฏิหาริย์บังเกิดแน่
โอเค ครับขอบคุณอาจารย์หม่อม
ครับผม
สวัสดีครับผมขอบคุณทีมงานหน่อยทำงานที่มาไม่ค่อยได้ขอบคุณทีมงาน เอ๊ะไหน เขาน้องชื่ออะไรนะ
เอา
ไก่ไก่
เอา หาวจนลืมเลย
ไม่ไม่ขอบคุณ
นะ
โปรดิวเซอร์ช่างกล้องแล้วก็ห้องสวิต
อืม
ขอบคุณด้วยนะครับก็ ติดตามรายการคนเปิดกรรมได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับวันนี้ขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการครับ บี เอส ซี Cosmetology แฟชั่นขนตาปลอม บี เอส ซี by ปนัดดาน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เจริญปุระขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสายขอบคุณสายตาทุกคู่สัปดาห์หน้าเจอกันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।